บิ๊กต่อยันความสัมพันธ์กับบิ๊กโจ๊กดีแบบสุดๆสตช.ไม่มีใครทะเลาะกัน บิ๊กต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลว่าที่ผบ.ตำรวจคนใหม่ยืนยันความสัมพันธ์กับบิ๊กโจ๊กดีแบบสุดๆสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่มีใครทะเลาะกัน หลังมีภาพเผยแพร่ว่าช่วงค่ำวานนี้ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือบิ๊กโจ๊กรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้าพบพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลว่าที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่ที่บริเวณกองปฏิบัติการพิเศษต่อต้านก่อการร้ายคอมมานโดย่านเมืองทองธานีซึ่งเป็นสถานที่ทำงานของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ ล่าสุดบิ๊กต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเผยในงานอำลาตำแหน่งบิ๊กเด่นยืนยันภาพร่วมเฟรมชื่นมื่นบิ๊กโจ๊กเป็นภาพจริงพร้อมระบุความสัมพันธ์กับบิ๊กโจ๊กดีแบบบุสดๆไม่ใช่แบบที่ทุกคนคิดยืนยันสตช.ไม่มีใครทะเลาะกัน สารวัตรแรมโบ้ยินดีบิ๊กต่อเป็นผบ.ตำรวจฝากกู้ภาพลักษณ์ตำรวจขัดแย้งรุนแรง สารวัตรแรมโบ้ยินดีบิ๊กต่อผบ.ตำรวจคนใหม่ฝากเร่งกู้ภาพลักษณ์ตำรวจขัดแย้งรุนแรงชี้ไม่ผิดหลักเกณฑ์เพราะกฎหมายไม่ได้ให้ยึดหลักอาวุโสอย่างเดียว พันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดชหรือสารวัตรแรมโบ้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวอมรินทร์ทีวีในประเด็นที่คณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตร.มีมติให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่สิบสี่เมื่อวานนี้ โดยพันตำรวจเอกสุรโชคระบุว่าส่วนตัวขอแสดงความยินดีกับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ที่ได้รับความไว้ใจวางใจและได้รับเลือกให้เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่โดยเชื่อว่าเป็นคนมีความรู้ความสามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนี้ได้ดูจากคะแนนเสียงเก้าต่อหนึ่งในที่ประชุมกตร.เมื่อวานนี้ที่ถือว่าเป็นเอกฉันท์ ส่วนประเด็นที่หลายคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าขัดต่อหลักเกณฑ์ของกฎหมายหรือไม่ส่วนตัวมองว่ากฎหมายเปิดกว้างโดยไม่ใช่เรื่องอาวุโสเพียงอย่างเดียวแต่ให้พิจารณาเรื่องความรู้ความสามารถรวมถึงประสบการณ์เรื่องการสืบสวนสอบสวนและป้องกันปราบปรามที่ถือเป็นหัวใจหลักของตำรวจด้วย นอกจากนี้สารวัตรแรมโบ้ยังบอกด้วยว่าการเลือกผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้สิทธินายกรัฐมนตรีในฐานะประธานกตร.เป็นคนเสนอชื่อซึ่งก็เชื่อว่านายกรัฐมนตรีได้พิจารณาคุณสมบัติต่างๆเป็นอย่างดีแล้วทั้งยังได้พิจารณาเรื่องการบริหารงานที่ต้องเป็นไปในแนวทางเดียวกันกับรัฐบาลด้วยโดยเฉพาะเรื่องความมั่นคงสำหรับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ไม่เห็นด้วยหรือมองว่าขัดต่อหลักเกณฑ์กฎหมายก็เปิดช่องให้ยื่นเรื่องตรวจสอบได้ ส่วนประเด็นที่สังคมมองว่าองค์กรตำรวจมีความขัดแย้งรุนแรงสารวัตรแรมโบ้ก็คิดเห็นเช่นเดียวกันทั้งยังบอกด้วยว่าในอดีตที่ผ่านมาไม่เคยมีเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้โดยเฉพาะเรื่องการแย่งชิงเก้าอี้ชิงตำแหน่งทั้งยังบอกด้วยว่าปัจจุบันตำรวจกระทำผิดถูกดำเนินคดีจำนวนมากทำให้ประชาชนหมดศรัทธาซึ่งวิธีที่จะกอบกู้ศักดิ์ศรีของตำรวจคืนมาได้ก็คือตำรวจทุกนายจะต้องยึดมั่นในความดีและรักองค์กรของตัวเองให้มากที่สุด โดยอยากฝากให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่เร่งกอบกู้ภาพลักษณ์ของตำรวจคืนมา